สวัสดีครับผม ดี บี เอ็ม by นครปฐมเงินตาโบราณครับ วันนี้นะอยากจะมาแนะนำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับหรือว่าใครที่ ลงขายของใน TikTok Shop นะครับนะหรือว่าทำช่องทางการค้าขายใน TikTok นี่แหละนะครับใครที่มีร้านค้าอยู่แล้วที่สมัคร TikTok Shop เรียบร้อยแล้วนะครับผมแนะนำอย่างนี้ครับรายการสินค้าถ้าเผื่อพี่มีโอกาสได้ไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปวิดีโอเนี่ยก็สามารถเพิ่มลิงก์ลงไปได้นะครับแต่ว่าเวลาพี่ไลฟ์สดเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมอยากจะให้พี่เนี่ยเพิ่มรายการสมมติบางคนขายกระเป๋าขายเสื้อผ้าขายเข็มขัดแต่ในร้านค้าเนี่ยมีแค่เสื้อผ้ากับกระเป๋าแต่ยังไม่ได้มีเข็มขัดแล้วพี่เอามาไลฟ์สดเนี่ยผมแนะนำว่าให้พี่ลงรายการให้ครบอย่างผมเนี่ยเวลาผมไลฟ์สดเนี่ยแล้วก็บางรายการเนี่ยมันไม่มีระบบใน TikTok เนี่ยตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะตรวจตรวจเข้มงวดในการเวลาที่พี่ไลฟ์สดแล้วเนี่ยพี่มีสินค้าในตะกร้าหรือเปล่านะครับอันนี้คือสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับก็คือเป็นเทคนิคดีๆอยากจะมาแนะนำอย่าให้ TikTok มาเตือนเลยครับของผมเนี่ยโดนเตือนไป สองสาม ครั้งแล้วผมก็พยายามไปเพิ่มในร้านค้าแต่ว่าสินค้าของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ลงค่อนข้างยากก็พยายามอัปเดตทุกวันแก้ไขคำแก้ไขภาพในทุกๆวันนะครับลองทำดูครับอย่าให้ TikTok เตือนครับเพราะว่าถ้าเผื่อ TikTok เตือนบ่อยๆเนี่ย ประสบการณ์ของผมนะเราจะโดนลดค่าการมองเห็นอาจจะไม่ได้มากมายครับแต่ว่าไม่อยากให้โดนเตือนก็เลยมาแนะนำบอกต่อกันอยากจะฝากให้แชร์บอกต่อกันด้วยนะครับผมอาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญครับแค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ผมได้ผ่านมามาบอกต่อให้พี่ได้นำไปประยุกต์ใช้ในช่องของพี่คงหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยฝากกดติดตามฝากกดแชร์บอกต่อให้ด้วยขอบคุณครับ